Let's go! วุ้นอร่อย สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า 40 ดีกรีแมน โอเค Let's go 40 ดีกรีแมน Lost Winter R ภูมิใจนำเสนอ ฉันเป็นใครกันแน่ ฉันมาทำอะไรในป่า หรือว่าฉันคือ What the ยอดมนุษย์ 40 ดีกรีกรีกรี อะไรเนี่ย อ้าว พูดไม่ทัน ฟังดูไม่ทันว่าตะกี้อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย มอไซค์ หรือว่านี่เป็นมอเตอร์ไซค์ฉัน ที่ฉันเมาและขี่ล้มเข้าข้างทาง มันขี่ไม่ได้แล้ว อ๋อ ฮะ ฉันกลับไปปกติแล้วนะ รู้สึกว่าผ่านกี่นาทีที่เด็ดเอง อะไรเหลืองๆอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เก็บเลยรอ <laughs> ใช่ วิถีโจรห้าแมว วิถีโจรห้าแมวต้องแบบนี้ มีอะไรขาย มึง ถึงกูมีอะไรขาย มึงก็คือซื้อแต่ 40 ดีกรี โอเค ขอซื้อ 40 ดีกรีหน่อย เทม ไม่มี โอเค ไง น้ำดื่ม 40 ดีกรี ซื้อ หนึ่งขวด โอเค เฮ้ย เดี๋ยวมันมีทางนะเนี่ย ลองเดินไปดีกว่า ว้าว มอไซค์ ไปปล้นมอไซค์บ้านเขาได้เปล่าวะ มอไซค์แฟนิกคงเป็นมอเตอร์ไซค์ของคนในห้องนี่แหละ ขโมยมอเตอร์ไซค์ไป ถ้าจะขโมยมอเตอร์ไซค์ไปขโมย 40 ดีกรีดีกว่า กูแนะนำนะ โอ้ เพลงนี่ก็ดังเหลือเกิน เอานะ เซฟก่อน เดี๋ยวเซฟก่อน โอเค ทีนี้ก็ตั้งค่า โอ้ นี่ก็ดัง โอเค 20 พอ เด็กหน่อยเด็กหน่อยจับไปต้มขากินดีไหมวะ ช่วยด้วยครับปู่ผมหายไปในไปไม่กลับมาเลยสงสัยโดนผีหลอก ได้เลยไอ้หนู โอเคช่วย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  ตัวไรนี่ อีเกียมยักษ์ เออ สู้ สงสัยต้องใช้ดีแล้ว40ดีกรีมานแปลงร่าง ออตกึอีเกียมยักษ์เอาไปกินแตกหนึ่งสวยพี่สวย แตก เข้ามาเลยว่าฉันคือ40ดีกรีแมน โอ้โห40เจ้าจะโกงไปไหน โอเครันไปเลย40 go 40ดีกรีโอ้ยเกียม โดนอีเกียมลุม เอาไปกินอีเกียม What the ทำไมแกถึกขึ้น เจ้าถึกขึ้นนะอีเกียมยักษ์ แตก โอเควิ่ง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 อ๋อ shit จะพร้อมจะครบสู้กับทุกตัวป่ะนี่ เอาเลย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 ตบตบตบอีเกียมตบอีเกียม ตบอีเกียมตบอีเกียม แตกสักที โอ้โห8วิสุดท้ายเวละเวละ ตาย เอาไปกิน มาอีเกียม Special Strong Attack ตั้ง Special Buff บัฟโหดแล้วนะ โอ้โคตรแรงเลย เอาไปกิน เดี๋ยวเอาไปกินอีเกียมแตก อู้ได้ตังค์ไปซื้อ40แล้ว40ดีกรี อ้าว มี ขอโทษดีทุกคน ตะกี้แมว น้องมี่แมวผมชื่อมี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะทำคลิปแมวผมก็แล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นขอไปขายของก่อนขอตุ้ยซื้อของอะไร อือฮึ เดี๋ยวซื้อ40ดีกรีมา โอเค ได้มาจ่องกวด นั่นเนี่ย เอาสักหน่อยไหมล่ะ ต่อยกับคนขาย <laughs> มาดีกันไก่ สู้ ไอเทม 40 ดีกรี กูจะตีมันปัง ได้ อย่างนี้ต้องเจอ Special Strong Attack ปัง ไฟ Special บัฟโกรธแล้วนะ เออ เอาไป มันกะตีทีเดียวแตกเลยเหรอวะ <laughs> มันกะตีทีเดียวหายว่ะ ได้ก็ต้องเจอ Strong Attack แตกสักทีนี่ แมวน้อยนี่ 40 ดีกรีเลเวล 3ได้รับท่าใหม่ส้นตีน ไอสาร กู วุ้นอร่อย จบคนขายเสร็จแล้วมันสนุกจริงว่ะ เดี๋ยวต้องไปช่วยอีตาแก่นั่นก่อน โอเค เดี๋ยวเซฟเกมก่อน วัด มาละ มา เดี๋ยวไปช่วยอีแก่ เดี๋ยวต้องไปช่วยอีแก่จากผีหลอกวิญญาณหลอน โอ้ผีหลอกวิญญาณหลอน แกจะไม่มีทางรอดไปจากที่นี่ งั้นฉันจะรอดไปจากที่นั่น นะ จงกลายเป็นบริวารของข้าเสียเถิด ไม่ มา แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์40 ปีปริมาณแมน เอาทัก ผีหน้าเหวิน ปัง สงสัยต้องลองใช้ท่าใหม่ที่เพิ่งได้มาละ ส้นตีน ปาก40 ดีกรีแมนเฝ้า อือฮือ ตุยเย่ได้รับ40 ดีกรี1ขวดได้รับกุญแจหีบ ว้าว หีบ เอ้ยเปิดแล้ว มึงยัดเข้าไปได้ไงก่อนนะ อย่าหลอกผมเลยผมกลัวแล้วผมไม่ใช่ผีคุณเป็นอะไรยอดมนุษย์40ดีกรีมันคืออะไรคุณเมาเหรอผมได้กินเหล้าตลอดเลยยังไงก็เถอะ ถึงจะได้คนเมาช่วยไว้ก็ยังดีผมมีชื่อว่าด็อกเตอร์หัวหมอย เป็นชื่อที่ไพเราะจริงๆใช่คุณอย่าเติมหอหีบกับลบไม้โทออกแค่นั้นแหละแล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมอยู่ในที่นี่ ผมมีตาด็อกเตอร์ผมเลยเห็นกล่องนี่ ก็จริงนะให้ตายสิฉันเสียเวลาคุยกับคนเมางั้นหรือนี่เอาเป็นว่าถ้าคุณต้องการอะไรก็ไปที่บ้านฉันเอาละผมต้องไปแล้วอ้าวคือล่างแล้วแล้วบ้านคุณอยู่ไหนด็อกเตอร์หัวหมอย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว อย่างนี้เลยหรืออันนี้อะไรเนี่ยเศษโง่ๆน่าจะเป็นแค่เศษโง่ๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวนะมนุษย์รวงข้าวไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าเป็นมนุษย์ข้าวสาลี มนุษย์ข้าวมนุษย์ข้าวเปลือกมนุษย์อะไรช่างมัน โอเค ไอเด็กนั่นหายไปไหนแล้วหรือว่าบ้านด็อกเตอร์ นี่เหรอบ้านด็อกเตอร์ อ้าวถูกเฉย นี่คุณเองเหรอเสียใจด้วยผมไม่มีข้าวให้กินหรอกผมไม่ได้มาขอข้าวผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ได้คุณเป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่เหรอฟังนะสาเหตุง่ายๆเลยคุณไม่เคยมองเห็นมันหรือไม่ แกล้งทำเป็นไม่เห็นแอลกอฮอล์ดื่มทุกวัน เวลาเช้าสายบ่ายเย็นมันไม่ดี คุณก็รู้ดื่มอย่างอื่น บ้างเชื่อผมแล้วชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้มั้งนะ ผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าใครที่กินเหล้าอยู่ตอนเนี้ยเลิกเถอะครับมันไม่ดีต่อชีวิตของคุณจริงๆนะ อะ แปลงให้ดู วัดอะ มันให้ทำอะไรอะ แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์40ดีกรีว่างั้น ได้ งั้นฉันจะแปลงเป็น40ดีกรี แปลงร่าง เฮ้ยอะไรกัน ผมคือ40ดีกรีแมนไม่อยากจะเชื่อนี่ นะหรือคนบ้า ผมกิน40ดีกรีเข้าไปผมจะกลายเป็นแบบนี้แหละและจะมีเวลาแปลงร่างประมาณ1 นาที อย่างนี้นี่เองคุณต้องใช้มันรับไปอีกขวด คุ้มค่า อีกอย่างด็อกเตอร์มอเตอร์ไซค์ผมพังแล้วผมขับ ล้มข้างทางแล้วผมก็กลายเป็นแบบนี้แบบงงๆแล้วไงคุณอยากได้มอเตอร์ไซค์ใหม่เหรอจริงสิคุณเป็นยอดมนุษย์ต้องควบคุมได้ดีกว่าปกติคนแน่ เผลอกดข้ามอีกแล้วเหมือนเห็นแวบๆว่าจะให้ไปเอาโครงมอเตอร์ไซค์ อ่ะโอเคเอาโครงมอเตอร์ไซค์ก็โครงมอเตอร์ไซค์ เอาเวฟเอาบอกโครงมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> เออ ขโมยไม่ได้ ไปเอาโค้งตรงนี้ก็ไม่ได้ เออ ก็ดี เยี่ยม ไป let's go let's go let's go ไปทางที่ไม่ไป let's go ว่าเรียกไงจะดีกว่านะ กลับล่างละ ช่วยฉันด้วย นิสสัน นิสสัน ก็มาดิ ไอ้นิสสันหน้าโง่ สู้ เทม ไอเทมแปลงร่างเป็น40ดีกรีแมน เอาละนะ สเปเชียล ส้นตีน one shot one kill นิสสัน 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 แล้วว่าจะทำไมวะ เอาไปกินนิสสัน อย่าไปกิน มันต้องเจอดิ special strong attack แกจำอะไรฉันไม่เข้าหรอกนะ นิสสันแมน easy ไหมล่ะ นิสสัน อะไรดิ มีอะไรให้ช่วย จะให้ช่วยอะไร บางทีมันจะทำร้ายฉันนะสิ ทำอะไรสักอย่างสิ เดี๋ยวเจอพวกฉันหน่อยนะครับ โอ้ มารยาทดีนี่พวก ของจริง อีเมอร์เจด ว้าว นาฬิกาที่กูใส่อยู่นี่เขาก็เรียกว่าของจริง ไม่เบา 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 ออกตัก โอ้ ชิบหายเรื่องไง เดี๋ยวเจอพวกฉันหน่อยนะครับ ของจริงอ๋อ ของจริงอ๋อ มันจะทำไม เทม40ดีกรีแมนแปลงร่าง เอาไปกิน หมัด พลังแห่งความยุติธรรมไงล่ะ เขาเรียกว่า40ดีกรีแมน เอาละ เออ เฮ้อ เฮ้อ ส้นตีน หายต่อม โอเค ขอบใจนะ ไม่เป็นไรหรอก แต่ผมอยากได้ มาให้ฉันกินอะไรเม็ดสีน้ำเงิน เมาหรือผมงง โอ้ยเมาแล้วแหละ นี่คือฉันมาล่าท้าผีอาคารหลังฉันต้องการกุญแจจากไอ้สองคนนั้นเข้าใจ คุณคงไม่ต้องขอแล้วผมหยิบจากพวกนั้นมาแล้วผมขอ40ดีกรีสักขวดก่อน งั้นพาไปดูผีฉันจะคุ้มกันเอง งั้นจะยก40ดีกรีโหลหนึ่งให้คุณเลย ตกลง ดีจริงๆ เรียกฉันว่ามาม่า ก็แล้วกัน เอาล่ะ ไปกันเถอะ มาม่าเข้าร่วม 40ดีกรีจะหมดฤทธิ์ละ เดี๋ยวค่อยไปโดบข้างในก็แล้วกัน โอ้ก็หาแย่ว่ะแย่ว่ะ ตกไปทั้งใจดิ เอ๊ะ ทางไหนวะ ตะกี้ผมโดนจัมป์สแกร์ในระหว่างหาทางอยู่ ก็โอ้ยผมตกใจวัดอะ ผีในความมืด สู้สิ แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์40ดีกรี เอาละสู้ อัทักผีในความมืด เฮ้ย แมจิกเหรอ บัฟให้เลยมาม่า อ้าว แตกแล้ว ตายง่ายจังวะ นะ ก็ดีเหมือนกัน ผมเกลียด jump scare ตะกี้ ตายมึงอะตายตายตายมึงตาย แตก ฮ่าฮ่า อะไรวะ นี่ใช่ผีหรือเปล่า ลองถามมันดู คุณเป็นผีใช่ไหมคะ หืม ลองอ่านตรงเสื้อดูแล้วคุณจะรู้ ฮะ คุณใส่เสื้อที่เขียนว่าผีเหรอ ครับ ส้นตีนไรนี่ <laughs> ผีจริงจัง อีโมจิ ออกตักผีจริงจัง ผีจริงจังตอบ อ้าว หุบล่างแล้ว ขวดสุดท้ายแล้วสินะแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์40ดีกรี สู้ สเปเชียล บัฟโกรธแล้วนะ อู้ อะครับผีจริงจัง ส่วนน้องมาม่าก็ โอ้โห ดูแต่ละบัฟ บัฟ โอ้แรงแรงแรง เอาไปกิน มาม่า ไม่ กูโกรธแล้วเอามาส้นตีนไปอีก แตก อ้าว ตายเลย คุณได้รับอาวุธมหาปลัย ฮะ คุณไปฆ่าผีทำไมอ่ะ เป็นหน้าที่ของผม แล้วไหน40ดีกรี1โหลผมล่ะ ไอ้ขี้เมาเอ้ย เอานี่ รับไป1โหล อ๋อ อี เอายังไงก็เถอะ ขอบคุณ ที่ให้ฉันเห็นผีตัวเป็นๆฉันจะบันทึกไว้หมด แล้วเดี๋ยวไปลงอินเทอร์เน็ตใน dark web โชคดีแหละ ฉันกลับไปก่อน ไซโยนาระ มาม่าครับ noodle มาม่าออกจากกลุ่ม โอเค ว่าแต่ วูโคงมอเตอร์ไซค์ วู ดู item ตัวเองก่อน ขวด40ดีกรี armor ไม่มี key item ไม่มี ดูเหมือนต้องไปเอา เดี๋ยวผมขอตัวไปหาโครงมอเตอร์ไซค์ก่อน โอเค ทุกคนเหมือนผมจะหาโครงมอเตอร์ไซค์ไม่เจอนะ ต้องกลับไปแหละ แต่ที่เรารู้ ผมขอไม่อนุญาตไม่ยุ่งกับคนยิงปืนแล้วกันนะ โครงมอไซค์หมายถึงนี่หรือเปล่าวะ อะไรแต่ว่าพังอ๋อ เราเอาโครงมอเตอร์ไซค์ตรงนี้มาได้ไหม เขาบอกว่ามันพัง <laughs> แล้วก็ let's go bro let's go ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วนะ ผมไม่รู้จริงๆนะว่า เอามา ไปเอามาก่อน แล้วมันอยู่ไหนล่ะคุณด็อกเตอร์หัวแมว Time to หาโครงมอเตอร์ไซค์ Speed run go โอเคทุกคนผมได้โครงมอเตอร์ไซค์ละ ทีนี้ก็กลับไปหาคุณด็อกเตอร์หัวแมว นี่ครับคุณด็อกเตอร์หัวแมว นี่ครับ 30 วัน 1 เดือนต่อมา เรียบร้อย ถ้าพร้อมก็ไปเลย แต่มีอีกเรื่องที่อยากขอร้อง อะไรเหรอครับด็อกเตอร์หัวหมอย ฝากซื้อโอเลี้ยงหน่อย ได้ครับผมสัญญา เฮ้ย งง ไปเลย บรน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  นนนนนนน เฮ้ย แกเป็นใครกันนะ แกฆ่าคนพวกนั้นทำไมกัน ฉันคือมนุษย์รวงข้าเป็นไงล่ะ แกจำไม่ได้ แกจำข้าไม่ได้แล้วสินะ เราเคยร่วมสาบานกันด้วย 40 ดีกรี ว่าเราจะทำลายล้างโลกนี้ ด้วย 40 ดีกรี แต่หลังจากที่ฉันแอบดูแกอยู่ แกก็ทำแต่เรื่องดีๆ ช่วยชาวบ้านชาวช่อง ทำแบบนี้มันเหมือนโฆษณาไปทั่วว่า กินเหล้าทุกวันช่วยโลกได้ อันนี้ไม่จริงนะทุกคน อย่าหากิน โอเคแค่นั้นนะ มันไม่ทำให้คุณเป็น 40 ดีกรีแมนหรอก มันไม่ใช่แล้ว 40 ดีกรีแมน ข้าจะจบมันเอง มาตีกันเลย ได้ ฉันจะตีแกตาย ข้าจะจัดการเจ้าในทุ่งข้าวสาลีไม่ให้เหลือตามมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน มันก็คือที่นั่นแหละ มึงเมาแล้วไอ้ <laughs> นี่สินะ แต่ก่อนอื่น ทำการเซฟ แล้วก็ เหมือนถ้าจำ ไม่ผิดนะ ขวด 40 ดีกรีฟาด โอเค accessory ดูแป๊บว่ามีอะไร เฮด ไหน โอเค แล้วไออาวุธมหาปลัยนั่นล่ะ ทำนะ อันนี้ผมเล่นไม่เป็นนะ ขอโทษถ้า โอเค โอเค ไอเทม เวพอน นี่ไงอาวุธมหาปลัย แฮชเชน อ้าว ใช้ไม่ได้ โอเค แล้วก็ 40 ดีกรีแปลงร่าง โอเค นี่ไงใช้ได้แล้วโอ้ accessory นี่โคตรโกง มา บักมนุษย์
40 ดีกรี40ดีกรีแมนกินเหล้าขาวแล้วเมา40
วัดอะ เพลงนี้อะไรนี่ เพลงอะไรวะเนี่ย
กินเหล้าขาวแล้ว
พร้อมจะตายแล้วกันเหรอ40ดีกรีแมนไอ้หนุ่ม
เหล้าไม่เหลืออะไรอีกต่อไป
โคตรชอบเพลงเลยผมชอบ
พระเจ้าเอ๋ยทำไมถึงทำแบบนี้ฉันต้องกลายเป็นดีกรีแมน ยังไงก็ตามมันไม่สำคัญอีก
โยสตรอแอคทัช
ยอดมนุษย์
โคตรโหดเลย40ดีกรีแมนชนะครบ5 ล้านบาท40ดีกรีแมนเลเวล65ตามสูตรเลยไปก่อนนะ ตูมแกเป็นโกโก้ครัน มนุษย์รวงข้าวได้ถูกกำจัดลง และนี่คือเรื่องราวของ40ดีกรีแมน หน้าตาเป็นอย่างนี้
พระเจ้าเอ๋ยทำไม
เขาได้ช่วยผู้คนไว้มากมายหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่เมาก็ไม่มีใครรู้เลยแต่เรื่องราวของเขายังคงดำเนินต่อไปเมื่อโลกนี้ยังมี40ดีกรีให้เขาดื่มอยู่ จบ ผมชอบเพลงมาก ขอบคุณเล่นเกมที่เล่นเกมนี้สวัสดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม 40 Degree Man เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็กดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นหายตัว